กูต้องไม่มีอีโก้เหรอวะ
มึงคา ดหวังอะไรกับมนุษย์นักหนากูก็ไม่เข้าใจ ทุกวันเนี้ย
เออ
พี่ก็เป็นคนไม่รู้ข่าวสารเหมือนกัน
อืม
น้องเขาก็จะรู้กันพี่ก็จะเฮ้ยอะไรอะ จริงเหรอ น้องเขาก็อยากจะเล่าแล้วใช่ไหมเขาก็แบบ
เออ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 
เออมันเป็นอย่างงี้พี่นั่นนี่เฮ้ยจริงดิเราก็แสดงความคิดเห็นไปแตะๆนิดนึงเขาก็เล่าของเขามานิดนึง อ่ะสักพักก็เปลี่ยนเรื่องมันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโซเชียลอ่ะมันก็ ในขอบในเขตในนิดนึงให้คนเรามันได้
คอนเนคกันอ่ะ
ใช่
อืม
มันแค่นั้นแต่ว่า กูก็ไม่ได้ไปเอาสาระอะไรกับเขาแล้วกูก็ไม่ได้ไปจัดเขาว่าโอ๊ยทำไมวันๆมึงดูอะไรเนี่ย
เออ
ทั้งที่กูก็ไม่ได้ดูอะไรแบบนั้นนะแต่มันก็เรื่องของเขา
เออเออ
แค่นั้นเอง เออมึงต้อง ผ่อนปลนลงบ้างติ๊งตองไร้สาระไปได้วันๆ
เออก็ถูกนะเพราะสิ่งที่เสพก็ไม่มีอันไหนที่ไร้สาระสักทีอ่ะ
เออมึงไม่ต้องถึงกับไปเสพเรื่องไร้สาระหรอกแต่มึงก็ บอกยังคงชอบในสิ่งที่ตัวเองทำยังคงทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแต่มึงก็ รู้ให้ได้ว่าเออแต่คนอื่นแม่งก็มีเวของเขาปะ เออเหมือนกูน้องในออฟฟิศอะบางคนแม่งไปในทางแบบนิยายเกย์เขาไปทางนิยายเกย์ของเขาเขาจะซอย ของเขาบางทีเขาก็อยากจะพูดเขาก็พูดไปเรื่อยแล้วพี่ก็จะแบบ
เออ ใช่
มันขั้นนั้นเลยเหรอจ๊ะน้องใช่ค่ะพี่ปัดเขาก็อยากจะเล่าแบบ สุดกูก็ไปฟังของเขาเขาก็จะอยากเล่าของเขาไปอีกฝั่งนึงรักแมวมากชอบแมวแก๊งพ่อแม่แมวเขาก็จะคุยของเขากูก็ไม่ได้รักสัตว์ขนาดนั้นกูก็
เออ เออ
แวะแซวเขานิดนึงอะไรนิดนึงแตะนั่นนี่กูก็ไม่ได้เป็นพระเอกในบทสนทนาแต่กูก็ไปเข้าไปสักช็อตนึงแซวหน่อย
เออเออ
อะไรอย่างนี้มันก็ศิลปะอ่ะคนเราอ่ะอยู่ร่วมกันอ่ะ สิ่งแรกถอยออกมาก่อนโอเค โอเคก่อนหน้านี้ฉันอาจจะก็เยอะไปจริงแหละนะ แล้วก็ลองใช้สิ่งที่เจอในชีวิตประจำวันอะ ลองนิ่งแล้วก็ฟังดู แล้วก็ลองมองคนตรงหน้าให้แบบไม่จัดอะไรทั้งนั้นอะ แล้วก็ ดูอะว่าแบบ เออจริงๆเขาอยากได้อะไรจากคำพูดนี้เขาก็อาจจะอยาก คีป ความเป็นโซเชียลอะไรของเขา ซึ่งมันไม่ได้ลุกล้ำอะไรกับเราหรือเปล่า ให้ไปจับให้ไปเจอสถานการณ์จริงแล้วก็เก็บความรู้สึกมาไหวก็อยู่ต่อไม่ไหวก็ทำเหมือนเดิมก็ได้หนีแต่ไปเก็บก่อนแล้วเราอาจจะมาคุยกันอีกรอบก็ได้แบบเออว่ะยังไงอะไรยังไงคือพี่ก็ไม่สามารถบอก วันนี้พี่บอกได้แค่อธิบายให้ฟังว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ชวนคิด
อืม
แต่สิ่งที่ต้องกลับไปอ่ะเดี๋ยวก็อาจจะต้องไปเจอสถานการณ์จริงอีกสักทีอะไรก็ได้แล้วเราก็มาแชร์กันอย่างเงี้ยพี่คิดว่านะ
อืม
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงอ่ะ